สวัสดีครับผมบอลจากพัทธิลาไอทีนะครับวันนี้เรามาติดตั้ง Volvo เอ็กซ์ ซี สี่สิบ นะครับกับกล้อง DDPAI Z สี่สิบ ตัวนี้นะครับ สี่สิบ เหมือนกันเลยนะครับ แซด สี่สิบ ติด เอ็กซ์ ซี สี่สิบ นะครับ เราจะติดตั้งโดยที่ ไม่ได้ใช้ฟิวแท็บ ไม่ได้ใช้ช่องจ่ายไฟด้านหน้ารถนะครับ แล้วก็ สามารถเข้าศูนย์ได้ตามปกติไม่ขาดประกันรับรอง เดี๋ยวมาดูกันนะครับวิธีการติดตั้งเป็นยังไง ตามมาครับ ตอนนี้เราทดสอบระบบการใช้งานของกล้องก่อนนะครับว่ากล้อง ทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมนะครับก่อนที่เราจะติดตั้งจริง นะครับ ก็ทดสอบกับช่อง สิบสอง โวลต์ธรรมดาทั่วๆไปนะครับ คนที่ ติดตั้งไม่ได้ ก็ใช้ช่องนี้ก็ได้ นะครับสำหรับ สำหรับ Volvo มันก็จะไม่เกะกะอะไรมากนะครับก็ขึ้นข้างบนได้ นะครับทีนี้เรามาดูตัวกล้องกันนะครับเมื่อเรา จ่ายไฟให้กล้องแล้วนะครับ เสียบสายอะไรให้เรียบร้อยแล้ว เราก็หาตำแหน่งที่ ต้องการในการติดตั้งนะครับ เราก็ลองดูว่าตำแหน่งที่เราต้องการจะติดตั้งเนี่ย มัน เก็บภาพได้ครบ ทุกมุมหรือเปล่านะครับถ้าครบทุกมุมก็ถือว่าโอเค ตัว Volvo ตัวนี้ผมจะติดตั้ง บริเวณ ตำแหน่ง ใกล้ๆกับช่องกลางนี้นะครับ พอตรวจสอบดูแล้วว่าไม่มีอะไรเกะกะเลย ก็ สามารถติดได้ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งกัน ก็ทำ ทำความสะอาดกระจกก่อน เมื่อเราทำความสะอาดกระจกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็ ใส่แผ่นรองนะครับแผ่นรองเนี่ย มันก็ช่วยให้เรา มั่นใจว่า สาม เอ็ม มันไม่ทำร้ายกับฟิล์ม นะครับ แต่ว่าเนี่ยลูกค้าติด สาม เอ็ม ไปเต็มๆตัวดูดกระจกก็ติดนะครับดังนั้น ฟิล์มยิ่งเราซื้อแพงมันต้องยิ่งทน ถ้าฟิล์มไม่ทนอย่าไปติดมัน ตอนนี้เราก็ใส่แผ่นรองไว้ในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ ก็ พอเราติด แผ่นรองเรียบร้อยแล้วก็ทำความสะอาดนิดนึงนะครับ เพื่อให้ แผ่นรองอ่ะมันมีฟองอากาศน้อยที่สุด อ่ะ ทีนี้ก็ถึงตาพระเอกของเราแล้วนะครับ ก็คือตัวกล้อง เปิดกล้องให้กล้องทำงานนะครับ บางคนชอบติดกล้องโดยการว่าเฮ้ยกล้องตรงละ เราก็ติดเลยโดยที่ไม่ดูหน้าจอ กล้องตรงแต่ภาพเอียง นะครับ นี่เราก็ แปะเข้าไป ดูมุมให้มัน โอเคที่สุดนะครับ ตอนนี้เราก็วางตำแหน่งกล้องลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดให้มันยึดให้แน่น นะครับ ดูว่าแนวระนาบ ของเส้นเนี่ยได้กับตำแหน่งที่เราต้องการไหม นะครับ เช็คแนวระนาบแล้วถือว่าโอเค นะครับแนวระนาบด้านหน้าได้นะครับเราก็ปรับ องศาของกล้องให้มัน ตรงกับตำแหน่งที่เราต้องการจะบันทึก นะครับ ตอนนี้เราก็ทำการเก็บสายของ กล้องหน้านะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลือแต่เดินไปกล้องหลังแล้วก็ เดินสายไฟกลับมาด้านหน้านะครับเพื่อทำชุดซ่อนสายให้ลูกค้าสำหรับ การใช้งานแบบไม่ต้องเสียบฟิวแท็บไม่ต้องมีปัญหาอะไรเลยกับศูนย์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ขั้นตอนนี้นะครับก็ เดินเข้ามาสู่ส่วนของ ช่วงห้องโดยสารทางด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นสายของกล้องหลัง เดี๋ยวเราเดินไปท้ายรถ สายก็มานี่แล้ว นะครับ ตอนนี้ขึ้นกล้องหลังนะครับ ข้างหลังก็เก็บสายเดี๋ยวเหลือเหลือแค่ทำสายไฟนะครับ กล้องหลังก็จะอยู่ตำแหน่งกลางนะครับแล้วก็ เราก็เก็บสายไฟให้มันเรียบร้อย เสร็จแล้วนะครับสำหรับการติดตัวกล้อง DDPAI Z สี่สิบ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้เป็นกล้องหน้า สอง เค กล้องหลัง Full เอช ดี นะครับมี จี พี เอส นะครับดังนั้นเวลาซื้อกล้องทีเสียตังค์แล้วเสียให้สุดไปเลยนะครับคือซื้อรุ่นที่มี จี พี เอส นะครับตัวนี้ใช้ Memory หกสิบสี่ จิกนะครับ speed หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับถ้าเราต้องการ Memory ที่ดีกว่านี้ก็ใส่ให้มัน Memory มันความจุความเร็วสูงกว่านี้นะครับเช่นตระกูลพวก High Endurance หรือเป็น ยู สาม นะครับ High Endurance ก็จะทนกับการใช้งานคือเขียนทับซ้ำๆได้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น ยู สาม ก็ speed เร็วขึ้นได้นะครับตัวนี้ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กล้องหลังเป็นทรงแคปซูล ตรงนี้ความละเอียดเป็น Full เอช ดี นะครับ กล้องหน้าความละเอียดระดับ สอง เค เราจะติดทางด้านซ้ายมือ นะครับ กล้องหน้านะครับจะอยู่ทางด้านซ้ายมือตรงนี้ ไม่เกะกะสายตานะครับ สายทั้งหมดก็จะเก็บขึ้นด้านบน นะครับ แล้วก็ ซ่อนสายชาร์จไว้ด้านล่างทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ใช้งานได้ตามปกติ ไม่มีการดัดแปลง ไม่มีการรื้อ ไม่มีการแกะ เสา A เสา B เสา C ของตัวรถนะครับ ใช้งานได้ตามปกติ ชุดไฟ ชุดไฟนะครับ เดินมาจากด้าน ท้ายรถ ใช้งานได้นะครับ รถสตาร์ท กล้องก็จะทำงาน นะครับทำงานตามปกติเลยใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้าศูนย์ได้ประกันไม่ขาดนะครับสำหรับวันนี้เราติดตัว Volvo เอ็กซ์ ซี สี่สิบ นะครับ เป็น รถยนต์แบบไฮบริด นะครับ ก็ ชาร์จไฟฟ้าก็ได้ แล้วเติมน้ำมันก็ได้นะครับ ตัวนี้ ซึ่งเหมาะสำหรับรถยุคนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูโดยรวมของตัวรถกันว่าติดแล้วมีอะไรที่มันเกะกะคอนโซลบ้าง เดี๋ยวผมถ่ายคอนโซลให้ดูชัดๆ ตามมาครับ อ่า เห็นไหมครับ ไม่มี สายไฟใดๆเข้ามา ติดอยู่นะครับ กล้องทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ กล้องหลัง ก็อยู่บริเวณด้านบน นะครับ มองจากด้านหน้าก็ เรียบร้อยสวยงามนะครับ สำหรับ Volvo เอ็กซ์ ซี สี่สิบ